กลับเข้าสู่สุขอย่างยิ่งแนะนำให้ดูครับไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุเองหรือตัวลูกหลานจะทำยังไงให้พ่อพ่อแม่แม่ของเราวัยเกษียณอยู่กับโซเชียลได้อย่างสนุกและปลอดภัยช่วงที่แล้วรู้จักกันแล้วนะว่าชมรม OPPY หรือชมรมดิจิตัลสูงวัยอายุยืนเขาเจ๋งมากนะสร้างชมรมมาเพื่อผู้สูงอายุโดยเฉพาะมาถึงโรงเรียนแล้วขนาดเนี้ยเขาเรียนเขาสอนกันยังไงเชื่อแน่นอนว่าสนุกชัวร์ไปดูกันครับ หนูชื่อน้องยิ่งนะคะเรียกเล่นๆว่าน้องยิ่งนะคะชื่อจริงชื่อยิ่งศักดิ์ค่ะ อายุก็เลข7แล้วอะค่ะแต่ก็มีความจำเป็นว่าอยากจะมีชีวิตอยู่แบบไม่หวาดกลัวสังคมไปไหนไปได้เงินทองไม่รั่วไหล ไม่ต้องมีใครอยู่เลยในโลกใบนี้แต่มีโทรศัพท์ฉันก็ไม่เหงา ก็เลยมีความรู้สึกว่าวันนี้จะมาขอสมัครเรียนที่นี่แล้วก็มาเป็นรุ่นน้องทุกๆคนนะคะมีอะไรเอ็นดูหนูสอนหนูได้บอกหนูนะหนูอยากมีเพื่อนอ่ะขอบคุณค่ะ
รุ่นพี่ห้ามแกล้งรุ่นน้องนะคะบอก
อ๋อมีแกล้งกันด้วยเหรอคะ ตายแล้วเหมือนโรงเรียนประถมเลย
ต้องบอกว่าจริงๆเรามีหลายคอร์สนะคะมีหลายหลักสูตรมากแต่ถ้าเบื้องต้นเลยเนี่ยก็จะมี iPad iPhone นะคะเบื้องต้นแล้วก็ Android เบื้องต้นขั้นกว่าก็จะเป็น Line Facebook YouTube Pinterest นะคะ TikTok หรือแม้กระทั่งสอนตัดต่อคลิปวิดีโอส่วนใหญ่เนี่ยนักเรียนอ่ะเขาจะเรียนตั้งแต่เบื้องต้นไปเลยระดับไต่ระดับ1 2 3เงี้ยค่ะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าจำไม่ได้เขาก็จะมาเรียนซ้ำ วันนี้นะคะเราจะมาเรียน TikTok มาเรียนกันเพื่ออะไรอ่ะ
เพื่อความสนุกสนาน
แล้วคนอื่นว่าไงคะว่าไงคะคุณอาจารย์ยิ่งศักดิ์
หนูอยากโพสต์คลิปหนูตอนเต้นให้เพื่อนดู
แล้วคนอื่นเก่งมาก
หนูอยากขายของ
อยากขายของ
หนูทำน้ำพริกใส่กระปุกแล้วหนูอยากโพสต์ขาย ทำไมถึงมาเรียนล่ะ
ก็แต่ก่อนไม่รู้เรื่องอะไรเลยพิมพ์ก็ไม่เป็นอะไรก็ไม่เป็น
ค่ะ ตอนนี้เป็นหมดเลย
ตอนนี้เป็นหมดแล้วค่ะ
อ๋อเหรอแล้วทำไมมีลูกเต้าสอนเหรอ
เขาก็ไม่สอนเพราะว่าสอนก็สอนยากเพราะแม่ลูกกันนี่คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกเรื่อง
ห้าคำก็จะตีกันแล้วเนาะ
ใช่
คิดว่าเรียนเราได้อะไรคะ
โอ้ได้เยอะเลยค่ะหนึ่งอย่างน้อยเราก็ส่งไลน์เป็นรับไลน์จากเพื่อนฝูงเป็นโต้ตอบเป็น
อ่า อ่า ค่ะ
จ่ายโอนเงินเป็นเวลาเขาจะมา งาบตังเราเราก็หลบได้เพราะเรามีเครื่องป้องกัน
อ๋อ รู้เท่าทันคนอื่น่
ใช
แต่ที่สำคัญนะฉันสบายใจละ สวัสดีวันจันทร์สีเหลืองวันอังคารสีชมพูฉันเป็นแน่ใช่ไหมเที่ยวนี้
โอ้ยไม่ละค่ะพวกนี้มัน advance ไปกว่านี้เยอะละค่ะ
เอาเหรออ๋อ advance กว่าอีก
ใช่
มันสนุกสนานแล้วก็เพื่อนวัยเดียวกันเงี้ย คุยกัน สนุกแบบว่าแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันแล้วก็เป็นกันเองทุกคนดีกว่าที่เราจะอยู่บ้านแล้วไม่รู้อะไรเลยก็คือมาที่นี่แล้วเราได้ความรู้อะไรหลายอย่างมาแล้วโลกสว่างอ่ะ
ที่นี่ เขาให้อะไรที่เป็นการบำรุงสมองเราเยอะๆ เวลาเรียนเนี่ยรู้สึกว่าเราได้ใช้สมองเรา เราต้องจำว่าTikTok นี่ก็เล่นกันจากตรงไหนเป็นยังไง ก็รู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ย มันเป็นความรู้ใหม่ๆ มันน่าตื่นเต้น
อร่อยทำง่ายได้คุณค่ากับน้ำมันพืชตรามรกต วันนี้เอาใจคนที่ชอบรับประทานกุ้ยช่ายแป้งบางแบบไส้เต็มๆคำ พร้อมได้เคล็ดลับที่จะทำให้กุ้ยช่ายมีสีสวยน่ารับประทานกันค่ะ โดยเริ่มจากใส่กุ้ยช่ายหั่นหยาบลงในภาชนะ ตามด้วยน้ำตาลทราย เบกกิ้งโซดา และเกลือป่นเสริมไอโอดีน เคล้าผสมให้เข้ากัน ซึ่งเคล็ดลับเราใส่น้ำมันถั่วเหลืองตรามรกตลงไป เคล้าผสมให้เข้ากัน เสร็จแล้วบีบน้ำออกให้แห้ง เตรียมไว้ จากนั้นนำแผ่นแป้งเกี๊ยวซ่ามารีดให้บาง ใส่ส่วนผสมไส้กุยช่ายลงไปห่อเป็นก้อนกลม จับจีบให้แน่น ใส่น้ำมันถั่วเหลืองตรามรกตสีเหลืองใสบริสุทธิ์นำขึ้นตั้งไฟ จากนั้นนำเกี๊ยวไส้กุ้ยช่ายลงจี่จนกระทั่งสุกเหลืองกรอบ ปิดไฟแล้วตักขึ้น พักไว้ค่ะ ทำน้ำจิ้มกุยช่ายกันต่อค่ะ โดยการใช้ซีอิ๊วดำหวาน น้ำเชื่อม น้ำต้มสุก น้ำส้มสายชู เกลือป่นเสริมไอโอดีนและพริกขี้หนูแดงสับละเอียด คนผสมให้เข้ากัน จากนั้นตักใส่ภาชนะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ กับเกี๊ยวไส้กุยช่าย รับประทานคู่กับน้ำจิ้มสูตรเด็ด กินแบบเต็มปากเต็มคำเลยค่ะ เอกลักษณ์อาหารไทยกับน้ำปลาแท้ตราหอยหลอด
วันนี้คุณว่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์ผอมลงไหม ฉันว่าฉันดูดีขึ้นนะ น้ำหนักฉันก็เริ่มจะลงแล้ว เพราะเดี๋ยวนี้ฉันหันมาใส่ใจกับการรับประทานอาหารคลีน คุณอยากกินตามที่อาจารย์ยิ่งศักดิ์กินไหมล่ะ เอาไหม ถ้าสนใจไปดูนะครับ ผมทำอกไก่แดดเดียว สายคลีนต้องปลื้มไปดูวิธีทำครับ
อกไก่แดดเดียวสูตรนี้ทำง่าย เนื้อไก่ที่ได้ยังคงความนุ่มอร่อยลงตัว โดยเราจะทำการหมักอกไก่ด้วยน้ำตาลปี๊บและน้ำปลาตราหอยหลอดรสดั้งเดิม คนให้ละลายเข้ากัน จากนั้นใส่อกไก่หั่นเส้นตามด้วยงาขาว คลุกเคล้าให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากัน เรียงอกไก่ใส่ถาด นำไปตากแดดจัดประมาณ 3-4 ชั่วโมง นำอกไก่ที่ตากแดดจนได้ที่ลงทอดในน้ำมันพืชที่อุ่นไว้ จนกระทั่งสุกเหลืองกรอบ ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมัน วิธีการทำน้ำจิ้มแจ่ว ใส่น้ำตาลปี๊บลงในภาชนะตามด้วยน้ำมะขามเปียก น้ำปลาตราหอยหลอดรสดั้งเดิม และน้ำต้มสุก คนผสมให้เข้ากัน ใส่พริกป่น ข้าวคั่ว หอมแดงซอย ผักชีฝรั่งซอย และต้นหอมซอย คนให้เข้ากัน เตรียมไว้ จากนั้นนำอกไก่แดดเดียวที่ทอดเสร็จแล้วลงไปจัดแต่งให้สวยงาม รับประทานกับข้าวเหนียว ผักกาดหอม ช่อผักชี ต้นหอม และพริกขี้หนูแกะดอกไม้ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกับเมนู อกไก่แดดเดียวทอดกับน้ำจิ้มแจ่วสูตรเด็ด
เห็นไหมทำไม่ยากเลย พวกสายคลีนนิยมกัน แนะนำตำรับนี้นะครับ อกไก่แดดเดียว กลิ่นหอมชวนรับประทาน รสชาติอร่อย เพราะใช้น้ำปลาแท้ตราหอยหลอดนะครับจำสูตรไว้ไปทำขายก็ได้นะ
สังคมตอนนี้ลูกหลานอาจจะไม่มีเวลาเนาะเขาก็ออกไปทำงานทำอะไรกัน แล้วก็พ่อแม่อยู่บ้าน เลี้ยงหลานมั่งอะไรมั่งแล้วบางคนก็ไม่ได้ไปไหนยิ่งเฉานะ
ครูเขาก็ทำเหมือนพวกเราเป็นเด็กนักเรียนแบบเด็กประถมเลย ใจเย็นใจเย็นแล้วก็ค่อยๆสอน มันทำให้เรามีความรู้สึกเรากล้าที่จะถามและไม่เคอะไม่เขินนะแล้วก็ไม่อายด้วย
ว้าว